สวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องสมการ expo นะครับ สมการ exponential นะครับ exponential โอเค สมการ exponential เป็นสมการที่มีเลขยกกำลังมาเกี่ยวข้องนะครับ เช่น สมการหน้าตาแบบนี้ เปลี่ยนสีหน่อย 5กำลัง x เท่ากับ 25กำลัง 3 อย่างเงี้ยนะครับ หน้าตาแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะแก้ปัญหายังไง ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าใช้สมบัติอะไรมาหาได้บ้าง เช่น ถ้าเราทราบว่า a กำลัง x เนี่ยเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ถ้ามี 3กำลัง x เท่ากับ 2กำลัง y เนี่ย เรารู้อะไรนะครับ เลข 2 ตัวนี้จะเท่ากันเมื่อไหร่ครับ 3 ต้องยกกำลังอะไรถึงจะเท่ากับ 2 ยกกำลังตัวนี้ มีเลขเดียวเท่านั้นครับที่จะทำให้ 2 ตัวนี้เท่ากันได้ก็คือเลข 0 ครับ 3กำลัง 0 เท่ากับ 2กำลัง 0 เท่ากันเพราะว่า 3กำลัง 0 ก็เท่ากับ 1 เท่ากับ 1 2กำลัง 0 ก็เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น 1 เท่ากับ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นจึงบอกได้ว่าถ้าเกิดเลข 2 ตัวนี้จะเท่ากันได้ ถ้าฐานไม่เท่ากันเนี่ย2ตัวนี้ต้องเท่ากัน เลขชี้กำลังต้องเท่ากัน ต้องเท่ากับ 0 เท่านั้น ฉะนั้น x เท่ากับ y แล้วก็เท่ากับ 0 ด้วย อีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้ามี a กำลัง x เท่ากับ b กำลัง x 2 ตัวนี้เท่ากัน แล้วก็ยกกำลังเท่ากันด้วย a กับ b ต้องเป็นยังไงครับ เราบอกได้ทันทีเลยว่า a กับ b เนี่ยต้องเท่ากัน ถ้า x ไม่ใช่0นะครับ ถ้า x ไม่ใช่0 เช่น a กำลัง2จะเท่ากับ b กำลัง2เมื่อไหร่ เมื่อ a เท่ากับ b นะครับ โอเค เราก็ใช้สมบัติ 2 อันนี้นะครับไปหา ถ้ายังดูแล้วยังสมบัติแล้วยังงงๆ ลองดูที่ตัวสมการเลยก็ได้ครับ พอใช้แล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้น เอานี้มาใช้นะครับ5กำลัง x เท่ากับ 25กำลัง 3 เราลองเปลี่ยน 25สิครับ เป็น 5 ยกกำลังอะไรดี 25 ก็คือ 5กำลัง 2 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ 5กำลัง x เนี่ยเท่ากับ 5กำลัง 2 แล้วก็มียกกำลัง 3 ห้อยอยู่ใช่ไหมครับ ก็ยกกำลัง 3 แล้วก็ 5กำลัง x ก็เท่าเดิม 5กำลัง x 5กำลัง2แล้วก็ยกกำลัง3ยังจำเรื่องยกกำลังซ้อนกันได้ใช่ไหมครับ ถ้ายกกำลังซ้อนกันก็เอามาคูณกันก็จะเป็น5กำลัง6 2 3 6ก็จะเป็น5กำลัง6เราจะเห็นว่า5กำลัง x เท่ากับ5กำลัง6มันจะไปเท่ากันได้เมื่อไหร่ก็กรณีเดียวครับถ้าฐานเท่ากันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้น x เนี่ย ก็ต้องเท่ากับ6นะครับ ก็เลยเป็นคำตอบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ โอเคสวัสดีครับ